สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่บางโอทุกท่านครับวันนี้ เอฟ ซี ครับก็ มีเรื่องสำคัญที่จะมาคุย เอฟ ซี ทุกคนนะครับในประเด็นดราม่าต่างๆที่มันเกิดขึ้น นะครับในตัวของอีดำแล้วก็หลายๆคนในวันนี้ เอฟ ซี ครับซึ่งวันนี้ เอฟ ซี ครับจับพิรุธโป๊แตกอะไรได้อย่างหนึ่ง เอฟ ซี ฟังผมนะ จับพิรุธโป๊แตกอะไรได้อย่างหนึ่ง ในนิทานเรื่องนี้นะครับ นิทานครับนิทานเรื่องสมมตินะไม่มีอยู่จริงครับ อีดำเนี่ยนะครับ หลอกใช้ไอ้ลาย หลอกใช้ทุกคน ก็อยากจะฝากไปถึงไอ้ปรากฏมึงเห็นไอ้ลายเป็นตัวอย่างไหม เห็นหรือยัง มึงเห็นไอ้ลายเป็นตัวอย่างไหมเห็นหรือยัง มันภักดีจงรักภักดีต่ออีดำ นะครับปกป้องอีดำสุดฤทธิ์สุดเดช นะครับแล้วก็ช่วยเหลืออีดำสุดฤทธิ์สุดเดชแล้วก็เจ้าวันนี้ลงพื้นที่ไอ้ลายก็เดินทางไปอะไรไป แล้วมาวันนี้เห็นไหมครับ เงียบมิดจีรี แต่ละตัวตัวเงียบดำเงียบมิดไม่เคยออกมา ปกป้องไอ้ลาย พวกมึงเห็นตัวอย่างไอ้ลายกันหรือยังไอ้ปรากฏ ไอ้พวกริ้วล้อทั้งหลาย มึงเห็นกันหรือยัง ว่าคนอย่างอีดำมันไม่เอาใคร จริงๆและพวกมึงก็เป็นทาสรับใช้กูรู้ว่าพวกมึงก็รู้ แต่พวกมึงก็ต้องอยู่เพื่อของเงินเพื่อรายได้เพื่อผลประโยชน์ อันนี้กูรู้ว่าพวกมึงก็รู้ไม่ใช่พวกมึงไม่รู้พวกมึงรู้แต่ก็เป็นเพื่อรายได้ ของตัวเอง เงินเข้ากระเป๋า แต่จริงๆพวกมึงก็ไม่ได้มีความจริงใจกับอีดำหรอก วันนี้นะครับเราได้เห็นอะไรมากมายครับกับบทเรียนในครั้งนี้ นะครับกับบทเรียนในครั้งนี้ นะครับเราได้เห็นอะไรมากมายครับ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับวันนี้ นี่คือตัวอย่าง พวกมึงดูไว้เป็นตัวอย่าง มึงดูไอ้ลายเอาไว้เป็นตัวอย่างสุดท้ายเป็นไงครับ ไอ้ลายก็หมาหัวเน่า ถูกต้องไหมครับ เน่าเลยพี่ครับเน่าครับ นะ นี่ครับคือความอัปยศของยูทูบเบอร์ของอีดำมัน ฟังให้ดีๆนะพี่ครับ นี่คือความอัปยศ ของอีดำ ที่ไม่ได้เคยมีความจริงใจกับใครเลย แม้แต่นิดเดียว ทั้งๆที่โซเชียลตอนนี้รุมกระหน่ำโจมตีไอไลน์กันลุ่มลุ่มลุ่ม อีดำไปรีวิวบ้าน ไปบ้านอีกแล้ว เก่งแต่กับไอ้สะเก่งแต่กับไอ้อ้วนกับกุมารแคะแค่นั้น เก่งแค่นั้นครับ เก่งอยู่แค่นี้ นะครับ กับคนอื่นไม่กล้าครับ นะครับ กับคนอื่นไม่กล้าครับ นะครับไม่กล้าเลย พวกมึงดูไอ้ลายเป็นตัวอย่าง อียานก็เหมือนกัน ไม่แตกต่างจากไอ้ลายในอนาคตไอ้เกิบก็เหมือนกันไม่แตกต่าง ในอนาคต อีดำออกมาปกป้องไอ้เกิบเพราะไอ้เกิบทำคดีให้ แต่ไม่ออกปกป้องไอ้ลาย เห็นอะไรไหมครับโป๊แตกไหมครับพิรุธไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่ครับวันนี้ครับความอัปยศของอีดำนะครับมันทำให้เราเห็นว่าอีดำเป็นคนเห็นแก่ตัว อีดำเป็นคนเห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้ นะครับแล้ววันนี้ทุกท่านครับ ซึ่งเป็นวันที่สิบสาม เหลือเวลาสี่วัน มึงเตรียมตัวตุยได้เลยอีดำ มึงจะดิ้น ไปแอบพบอดีตตำรวจที่เป็นทนาย มึงจะดิ้น โทรคุยตำรวจต่างๆนานา มันก็ไม่ช่วยอะไรมึง มึงจำคำกูไว้ นะครับ มึงก็เหมือน เขามาหลอก ผลประโยชน์กับมึงอะแหละ แค่นั้นเอง จริงๆแล้วพวกนี้เขาจริงใจมึงไหมไม่มีใครจริงใจกับมึงหรอกอีดำ แล้วมึงก็ไม่ได้จริงใจกับใครมึงก็รู้ ทีนี้ต่างคนต่างจะเอามีดแทงกันนะครับ พร้อมที่จะแทงกันตลอดเวลาตอนนี้ เกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อก่อนรักกันดีไหมครับไอ้ลายโอ้โหไลฟ์สด เอารูปอีดำขึ้นหน้าปกทุกวันนี้เป็นไงครับ ไม่มีเลย นะครับไม่มีเลย นะครับ ก็ฝากให้คิดพิจารณาครับ นะครับ วันนี้ทุกท่านครับคนอย่างอีดำนะครับแม่ง ซาม จิตใจซาม ผมบอกเลยครับในนิทานเรื่องนี้ คือ ยามเกิดปัญหา ไม่ปกป้องใคร ยามเองมีปัญหาเรียกร้องให้คนอื่นปกป้อง นะครับ เรียกร้องให้คนอื่นปกป้อง นี่คือสันดานของแท้ของมัน เก่งกับพ่อกับแม่เก่งกับพี่กับน้อง เก่งกับทุกๆคน เฉพาะคนในครอบครัว เอฟ ซี รอดูความอัปยศในคดีปาละเมาะ กันให้ดีๆ ติดตามกันให้ดีๆ นะครับ รอชมกันให้ดีๆ ผมบอกเลยครับว่า อีกไม่นานครับใจเย็นๆครับทุกคนใจเย็นๆผมจะพูดเสมอว่าใจเย็น นะครับ ให้มันมีความสุขกับการสร้างบ้านไปก่อน นะครับ ให้มันใช้ชีวิต มีความสุขกับการสร้างบ้านไปก่อน บ้านหลังนี้ครับสุดท้ายก็ถูกยึดครับ สุดท้ายก็ถูกยึด นะครับ นะ สุดท้ายก็ ถูกรัฐยึด เพราะต้องเสียค่าสินไหม เสียค่าเสียหาย ผมจะรอดูที่ว่าแม่ที่อยู่เยอรมันจะช่วยอีกไหม โอนเลย แน่จริงโอน บ้าเยอะโอนไปเลย นะครับ โอนให้มันเยอะ นะครับ โอนให้คนไม่รู้จักทำมาหากิน คนประเภทนี้ครับ ขอทานจนเคยตัว ขอทานจนเป็นนิสัย เพราะอะไรครับเพราะขอทานมันได้ง่าย นะครับ ไม่ต้องมานั่งเหนื่อยนั่งไลฟ์ของนั่งไลฟ์สดขายของนั่งแพ็คของไม่ต้อง นะครับ ขอทานไม่ได้ง่ายไง ได้ง่ายฝ่า ก็เลยขอทานจนเคยตัว นะครับ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับวันนี้ครับพวกมึงดูไว้เป็นตัวอย่างนะ พวกที่ล้อ อีดำนะครับไม่ปกป้องไอ้ลายเลย ไม่ปกป้องไอ้ลายเลย นะครับ ก็ฝากไว้ด้วย ถึงจุดจบของยูทูบเบอร์ฝั่งมึงแล้ว นะอีดำ ฝากไว้คิด เมื่อก่อนรักกันนี่ รักกันไม่ใช่เหรอตอนนี้เป็นไงไอ้ลายไอ้ลายมีปัญหานิ่ง <laughs> นิทานนะนิทาน